มาแล้วบังเออ
ปลดสักนิดปลดสักนิดปลดสักนิด เบรกเบรกเบรกแข็งเกินนิดเดียวโอเคพอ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 อยู่
วิ่งวิ่งวิ่ง
จับห้างดีว่ามั้ง จับห้างดีว่า จับห้าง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  สวย
ไอ้ยา
สวยคันโค้งโค้ง
หนังชีวิตอีกแล้ว
มากิน มากินเกลูอย่าง
เลี้ยงไปก่อนพี่ปานไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อน
มาแล้ว
นาเป้ครับผม
สวัสดีครับ
อาการจะเริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ <laughs> พี่ติงครับ ตอนนี้เรามาอยู่ ลงแกโลก่อนนะครับด้วยตะกั่วตัวนี้ครับตะกั่ว MR. PARN นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เหยื่อตัวนี้ครับ เหยื่อตัวนี้นะครับเหยื่อ MR. PARN ครับ ลองดูกันลองดูกัน ง่ายๆครับวิธีตก
ของอะไรนะของ
ที่ตกครับดูครับเหวี่ยงไปนะครับ ปล่อยให้จม จมแล้วคล้องครับ ดูกันครับ ยกมาเป็นจังหวะ อือน้ำนิ่ง โอ้โห โดนครับท่านผู้ชมโดนโดน
เอาแล้ว
เอา โดนครับท่านผู้ชม อะไรครับมาดูครับ เอาเช่นเคยครับผม ก็ขวดนมมาด้วย อ่าอย่าง MR. PARN ครับผม เสียดไหมวะ
เสียดไหม เสียดเสียดเสียด
กินนอน
แข็งเกินนะ
โอ้โห
ไม่อยากแข็งเกินที่บ้าน
มาแล้วบังเออ
ปวดสักนิดปวดสักนิดปวดสักนิด เบรกเบรกเบรกแข็งเกินนิดเดียวโอเคพอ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 อยู่
วิ่งวิ่งวิ่ง
จับห้างดีกว่ามั้ง
จับห้างดีว่า
จับห้าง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  สละครับทุกคนใช้สวยใช้ดี
สละสละคือยังไง
สละ สละเอ้ยอย่าอย่าสละปลาอย่าพูดอย่างนั้น อย่าสละเอาแล้วครับพี่ปานโดนครับโดนครับมันมาแล้วครับ
โอ้โห
สวย
ไอ้ยา
สวยคันของผม
หนังชีวิตอีก
มากิน
คันของผม
แล้ว
มากินเกโลอย่าง
คันของผมครับผม
ลองตัวไปนี่ก่อนลองตัวไปนี่ก่อน
เลี้ยงไปก่อนพี่ปานไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อน
ต้องไปก่อนขึ้นมาขึ้นมา
กินแคโรนะครับทุกคนกินหนอน
มีวิ่งไหม
ท่อน้ำปานนะครับ
ฮะ
มีวิ่งไหม
วิ่งไม่มีลงได้มายังไงยังเป็นเตอร์
ไว้เตอก็ได้
จับหางดีกว่าง่ายกว่า
อ่าจะพักดีว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปานเลี้ยงให้ให้
เดี๋ยวผมช่วย
เออ สายหน้าเท่าไหร่พี่บอล
สี่สิบธรรมดา
เจ็ดครับ
สี่สิบสายหลุด มา
มาแล้วกินนอนแล้วบางเล่มากินนอนแล้ว
อ๋อ
สวยงาม
ไอ้ปากเก็บผมเรียกมาเนอะ
ไม่ต้องไปตีหนูนะ
นี
เออไซส์นี้แหละโชว์ครับท่านผู้ชม
่ นี่ครับ
ได้แล้ว
เหยื่อร้อนเลยบัง
อย่าอย่านอนท่อนอนท่อ
พ่อครับทุกคน
นี่เหยื่ออยู่นู่นนู่น
นู่นนู่นนู่นวีดับเบิลเรา
สวยงามครับ อืมเปิดประเดิมแล้วครับสละครับผมโอ้หาตัวกันครับ
ครับผม นู่นเหยื่ออยู่นู่นครับนี่ตะกัวนู่น
โอ้เป็นไงฮะโดนไปแล้วครับผมท่านผู้ชม ประเดิมแล้วครับ
คลิปคลิปเราไม่ต้องพากเดี๋ยวให้อุ่นพากเอง
ครับได้ครับ
เราไปเอาเสียงเราเราเอาเสียงอุ่น
นี่ครับ
เหยื่อทิ้งได้ไหมอินนะ
เหยื่ออยู่นู่นนะครับ
อืม
มีกำลังใจตรงนี้
เหยื่อ MR. PARN นะครับเกโลนะครับ
มีพลังขึ้นมาแล้ว
เอา บังมีลังไหม
ยังครับลังยังมันนี่นี่เลยน้ำแกง น้ำแกงเป็นสีเลย
ห้าลังเลย
มัน
โอ้ย
โอ้ย
โดนเลยนะ
อืม ไม่ใช่เชือกนี่พี่จริง
มันลงลงกินเลย
เก็บสายมา นี่ครับเหยื่อมาอยู่นี่ครับผมกัดเบ็ดเปล่านะครับ นี่นี่นี่เหยื่อ
ร้อน
เสียวนะถ้ากัดไมโคร มันครับถ้ากัดไมโครนี่ กัดเกโลนี่ใจ